พามาทาน Sushi Saito ร้านที่เพิ่งได้ Michelin Star 1 ดาวแบบหมาดๆเรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าใบเฟิร์นนะคะ ไปทาน Sushi Saito ที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นมานะคะ ก่อนที่เขาเนี่ยจะได้ Michelin Star 1 ดาวเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเลยค่ะ พอไปทานกลับมานะคะ ก็มีประกาศเลยค่ะว่าเขาเนี่ยได้รับรางวัล Michelin Star 1 ดาว ใบเฟิร์นเข้าใจเลยค่ะว่าทำไมเขาถึงได้ เพราะว่าเชฟเนี่ยคือแบบยิ้มแย้มแจ่มใสมาก แล้วก็แบบของที่เสิร์ฟนะคะ คือสดมากๆ วัตถุดิบที่ใช้ก็คือดีมากๆค่ะ แล้วก็เป็นวัตถุดิบหายากด้วยนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ก็คืออสุจิปลาค่ะ แล้วเขาก็ยังจะใช้ผักบุ้งของไทยนะคะ มาทำเป็นแบบผักบุ้งดองเป็นเครื่องเคียงแบบนี้ ใส่ใจรายละเอียดสุดๆเลยค่ะ แล้วดูนะคะว่าสไตล์การปั้นของเขานะคะ จะไม่ใช่แบบซูชิที่มันแบบว่าร่วมสมัยอะไรมากมายนะคะ แต่เป็นการเสิร์ฟแบบสไตล์เอโดมาเอะค่ะ ก็คือจะแบบเน้นไปที่วัตถุดิบ แล้วก็แบบรสชาติแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะ ก็คือจะเน้นไปที่รสชาติของปลาและก็ข้าวที่เขาเนี่ยปรุงอย่างพิถีพิถันค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ Sushi Saito ค่ะ เขาเป็นร้านซูชิที่มีชื่อเสียงระดับโลกมาก่อนนะคะ ต้นกำเนิดของเขาเนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ปัจจุบันเขามีสาขาในกรุงเทพ คือดีใจมากๆที่เราเนี่ยไม่ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่นเพื่อไปทานร้านนี้นะคะ แต่เขามีที่ไทยแล้วแถมร้านที่ไทย ก็ยังได้รับรางวัล Michelin Star 1 ดาวอีกค่ะ เป็นการ confirm เลยนะคะว่าคุณภาพของเขาเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็รสชาติก็ดีแถมราคาเนี่ยก็เหมาะสมกับคุณภาพของวัตถุดิบที่ให้มาสุดๆค่ะ ใบเฟิร์นทานแล้วรู้สึกว่าคอร์สเนี้ยอิ่มมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคอร์สที่ไม่เลี่ยนเลยค่ะ ส่วนเซรั่มตัวนี้นะคะ ไม่ใช่เซรั่มที่ได้ 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว แต่ใบเฟิร์นให้ไปเลยค่ะ 10 ดาว เพราะว่าเป็นเซรั่มทาฝ้าที่ใช้ดีมากๆ ราคาก็น่ารักแค่ 49 บาทเท่านั้น